เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เก็บหมดเลยอะไรเนี่ยพี่แม็กเนี่ย
ของเขามีดีก็อย่างนี้เลยนะ
เหี้ยเลือดกูนี่โคตรเยอะเลยชิบหาย ไงเลือดน้อยก็ยิงได้นะครับ เอา เอา เอ๊ะ
เฮ้ย
ต้องให้เขาได้3ใช่ไหม3 3ถ้าเทสเสนา4
ตัวนี้เฟี้ยว
เอาใหม่ เอาเหี้ย
เอาดีๆแล้วเอาดีๆละ พี่บอลตัว
โอ้มุมมองนี่โคตรจ้าบเลย
อ๋อ
มองนี่โคตรจ้าบเลยพี่บอล นี่ครับเห็นหมดครับ ทั้งเกม ความตายแล้วครับท่าน
เฮ้ยเกือบไม่เห็นแล้ว
กูก็รอตั้งนานเมื่อไหร่มันจะบุกมาวะ
Okay, let's go.
อ๋อกลยุทธ์
ยิงต้องเททีละคน มันอีกคนนึงไม่ช่วยกันน่ะ
เออนายตัวแสบไม่ยิงเลยอ่ะ
เออใช่เพราะไม่ช่วยกันเนี่ยต้องเททีละคนเอาของใครของมันเลยวินใครวินมันไปเลย
มันก็มีผลนะ
ใช่ เพราะ เฟิร์สไอ้นายจะแสบตาย
ถ้าเพื่อนยิงไก่คน เออ
ไอ้นั่นต้องรับภาระสองคน ต้องยิงสองคน ต้องใครต้องใครมันไปเลย จะดี
แม็กไปไหนพี่ เขาไม่มีทางไปนั่นหรอก
ไปสู่แห่งความตาย อยู่แล้วขี้ไม่ลาด แม็กหัวหลังหลังหลัง
เอ้ยอะไรเนี่ยอย่าแกล้งดิ
Bomb has been planted.
แม็กสู่แห่งความตาย แม็กขี้ไม่ลาด
โอ้ ช่องมันเล็กแต่ของเรามันกว้างนะ
แม็กสู่แห่งความตาย
ต้องบุกดีกว่ามั้ง ให้เขามาวางเนี่ย
นี่ เดี๋ยวพี่พยายาม
ไป
พี่ชอบ
หลังเอ๊ะ
พี่ตัวอย่าง
พี่ชอบสั้น
พี่บอกอย่างนี้เขาก็รู้ดิพี่
ไปหลังเอ๊ะ เกมแห่งสู่แห่งความตายพี่เจมส์กำลังความตายกำลังเยือนมาเยือน
เออมึงเบาๆเหอะ
ไอ้นี่วะ ความตายกำลังมา
เฮ้ย
ความตายกำลังมาเยือน
บึบ อ้าวโดน
แม็กทำไรแม็กทำไร
โอ้โห
แม็กแตกโอ้ยความตายกำลังมาเยือนนี่แม็กขอเล่นตายลงมา
ฮะ
เนี่ยให้คนเนี้ยเขาผ่านอ่ะแต่นายตัวแสบยังไม่ผ่านอ่ะจริง
เออมันเล่นดีตอนดูมันเล่นดีมุมมองแม่งดีชิบหายเลย โอ้พี่
ไม่บอกจะไม่เอาคลิปผม หัวกระสุนด้วย ทานตัวแสบความตาย
ผมว่าพี่บอลตาย
เหี้ยแม่งแม่นว่ะ
มาพี่ผมขอแล้วตอนเนี้ยเอาจีแล้วผมเปลี่ยนปืนแล้ว
ได้ที่เก่าเรา
เหี้ยทำไมกูกันเลยวะ
ไม่ได้ยิง
9ไอ้60แล้ว ทำอะไรครับ
นี่มา test หรือมาดูอีกคน test อ่ะ โอ้โหยิงแฮกกูแตกเลย แล้วนายตัวแสบทำอะไรอ่ะเขาให้มา test ไม่ใช่มายืนพิมพ์เว้ย โอ้แม่งแม่น
ไม่ยิงสักตัวเลย
แต่ตัวแสบไม่ผ่าน